จากสภาพอากาศในพื้นที่จังหวัดเลยขณะนี้เริ่มแห้งแล้งทำให้ลิงวอกวัดถ้ำผาหมากฮ่อตำบลศรีสงครามอำเภอวังสะพุงซึ่งถือเป็นลิงวอกฝูงสุดท้ายของประเทศไทยได้พากันลงจากภูเขามาหากินด้านล่างเนื่องจากอาหารในป่าเริ่มขาดแคลนโดยมีพระสงฆ์ในวัดและญาติโยมที่มาทำบุญและนักท่องเที่ยวนำอาหารมาเลี้ยง และจากสภาพอากาศที่ร้อนทางวัดได้ทำสระน้ำไว้ให้ลิงเล่นคลายร้อนด้วย อย่างไรก็ตามฝูงที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องได้สร้างความเดือดร้อนให้แก่พระสงฆ์ที่จำพรรษาอยู่ที่วัดถ้ำผาหมากฮ่อเป็นอย่างมากทั้งการรื้อทำลายข้าวของเครื่องใช้อาคารกุฏิ พระอาจารย์โสพลสันตจิตโต
ด้านหลัง ด้านหน้าก็
รักษาการเจ้าอาวาสวัดถ้ำผาหมากฮ่อเล่าว่าวัดแห่งนี้สร้างมาเมื่อประมาณเจ็ดสิบปีที่แล้วบริเวณนี้เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มีสัตว์ป่าอยู่หลายชนิดรวมทั้งลิงวอกแต่เมื่อเวลาผ่านไปประชากรลิงได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องปัจจุบันมีประมาณ
จะเป็นแถบ
สองพัน ตัวในขณะพื้นที่ป่าของวัดเหลือเพียง หกสิบ ไร่เท่านั้นพื้นที่รอบวัดที่เคยเป็นป่าก็กลายเป็นไร่นาของชาวบ้าน เมื่อถึงเวลาหน้าแล้งในป่าอาหารน้อยลงลิงก็จะลงมากินด้านล่างมากขึ้นออกไปกินพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านทำให้ชาวบ้านต้องวางยาลิงตายเป็นจำนวนมาก
ความเดือดร้อนเดือดร้อนในเรื่อง ลิงเราเนี่ยขาดอาหาร อ่าขาดอาหารทีนี้ลิงก็ไปกินพืชไร่ อ่าของชาวบ้าน ก็เกิดการเบื่อ ลิงตายจำนวนมาก มีการเอาปืนยิง อ่า อ่าทีนี้ทางวัดก็มีความเดือดร้อน อ่าจะเป็นเดือดร้อนในเรื่องเสนาสนวัตถุลิงพังลิงรื้อ เนาะพระพุทธรูปหาด คอหัก อืม แล้วการดูแลลิงเนี่ยเราก็จำกัดพื้นที่มันไม่ได้
รักษาการเจ้าอาวาสวัดถ้ำผาหมากฮ่อกล่าวอีกว่าเคยนำปัญหาความเดือดร้อนไปขอความช่วยเหลือจากศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเลยและสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเลยให้เข้ามาทำหมันเพื่อลดจำนวนและฉีดวัคซีนป้องกันรักษาโรคระบาดแต่ก็ได้รับการปฏิเสธโดยให้เหตุผลว่าไม่มีงบประมาณเพียงพอ ทางวัดจึงต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าขอบริจาคทานจากผู้ใจบุญนำอาหารเข้ามาเลี้ยงลิงไปวันๆเพื่อไม่ให้ลิงออกไปหากินพืชผลทางการเกษตรชาวบ้านจึงขอวอนให้หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องลงมาดูแลแก้ปัญหานี้ให้ด้วยเพราะลิงก็ถือว่าเป็นสัตว์ป่าอนุรักษ์เช่นกัน